มันบ่แก่โถเนาะ
หูอยู่บ่ล่ะงัวน่ะ
งูครับ
เอาไปใบบ่ได้บ่ไหวเด้
แต่ว่ามันอยู่ไม่เล่าอะไรเดียว
มันสิแห้งให้มันตื่น
ตื่น
ว่าแต่งัวคนก็ตื่น
ไปไปขา
คนก็ตื่น
อันแม่นี่จักหมื่นถึงแม่นี่
แล้วนี่มันจองอ่ะ
จองแล้ว
70,000 กว่า
70,000 กว่ากัน
เนี่ย
ลูกมันท้องอยู่บ่พ่อ
บัวตัวนี้ว่าถอดตัวนี้ก็
แสดงว่าลูกมันได้นี่เนาะ บ่ท้องลูกงาม
เอาขา
ไปอยากมีบางทางเขาเอาไปทางใดบัดนี้ไปทางคนบอกนี่มันเละเด้ไปได้อยู่บ่
ได้ครับได้
เออ
ไปบ่ได้แล้วนี่
โอ้นี่
บอกไปคนบอก
จะแก่
มันเห็นกล้องเห็นกล้อง
เดี๋ยวเข้ากล่อง
ให้จับอยู่ตัวล่ะให้จับอยู่บ่
จะไปจะเข้าไปขังมันเด้อ
ทางบ่ให้จับบ่
เออเขามันต้อง
ต้องจับ
ว่าเขาต้องจับข้างหน้าก็ยังไปขังมัน
มันสิบายบ่ล่ะฮะ
ย่านเอาไปย่านมันแทะนะ
บ่แก่บ่แก่ ว่ามันมากินไหม
แต่ว่าลูกมันอันนี้
เอ้าอะไรของเพิ่นน่ะ
มันเลี้ยว
โอ้โหแก่มันของอะไรบ่ได้
ตัวนี้คืออะไร
อันนี้ว่ามันเป็นล่ำสปีบ่ว่าแม่นบ่แม่นพ่อมัน
พ่อมันเป็นอย่างว่าบ่หน่อยแม่
มันเป็น ยุงมันกัดดีหรอครับต้องพอเป็นได้
เจ้าบ่ล่ะ
เอา
เจ้าล่ะบ่
มายุ่งนี่มันหลาย
แม่นอยู่
มันเป็นคืนอยู่นั่น
เอาอีเปิ้นมึงก็สมาคือบ่ายบ่หน่อยมันคือบ่บ่าย นี่ โอ้มันจะเป็น
ลูกตัดไว้ในห้องเรามันอันแต่ว่าเราขายเสือทุกอาทิตย์นะเราฉีด
โอ้โหตัวแม่อันนี้กับแม่ตัวนี้ใส่แม่มัน
วิสัยแม่มันแล้ววะ
ตัวนี้มันใส่แม่มันยกไป
มันสิอยู่ทาง
มันว่าแต่ไหน
แม่มันคือตั้งเลยบ่
เห็นคือเห็นบ่แม่จำได้
แม่มันแม่ไหน
นี่ตัวนี้ใส่แม่มันนี่
นั่นแม่มันนั่นยืนอยู่นั่น
เอ๊ะ
ยังยืนอยู่นั่น
โอ้ยน้าพ่อคนน่ะ
เอาเห็นบ่
นั่นแม่นี่เลี้ยงแม่ในคอกับแม่
โอ้เอามันออกมา
โอ้ออกมา
ยกไปด้วยเหรอ
อ่ะไหนล่ะ นั่นบอกแม่นั่นบอก
ไอ้เกลือ
แม่น
ตัวยืนอยู่น่ะตัวยืนน่ะ
โอ้บ่มักหูยาว
โอ้ยาวเลยเนาะ
แม่นหูยาวบ่มัก
ตอนนี้ก็ไปเอา
ไปไต่ก็ล่ะไปไต่มั่วเด้อไอ้เจียวเจียว
แม่ครับตัวนั่นล่ะตัวเหลียงนั่นล่ะ
หูยาว
ไปไต่ กับตัวนั้นคือมักส้มใด
คนมักพูดอยู่
ส้มนี่บ่ ส้มนี่ก็เอาส้มนี่
แม่นบ่เฮ้ยตัวนั้นมันลูก
คมนี่แหละมันท้องพร้อม
ตัวนั้นก็พ่อมันแต่ว่าลูกที่สาม
ออกอยู่แต่ว่า
ลูกที่สาม
ตัวนี้ลูกที่สอง
ตัวนี้งามกว่า
ตัวนี้มันงาม
55
ฮะ70
เบอร์เบอร์มัน
ต่อเพิ่น 70 เออ55ตัวนี้เพิ่นบ่ได้ทายมามือข่อยเบิ่ง
อืม
70เท่าใดก่อน70เพิ่นข่อยต่อเพิ่น75เพิ่นว่า76
โอ้
เดี๋ยวสิไปต่อแล้วไหม ไม่สิค่ารถค่าหยังอีกเนาะ
นะไปส่งไก่บ่
อยู่กุชุ่มคือสิส่งฟรีบ่
นี่ไงบ่
คุณจุ่มน้องเนี่ย
กุชุ่มใกล้ๆนี่กุชุ่มน้องบอนนี่
โอ
น้องเฮียน้องบอล้
ว่ามันคือทุ่มอันอันเพิ่นน่ะแต่โส
จ้ะ
อืม
แม่นบ่
แม่นค่ะแม่นกุชุ่มจะสูง
กูจุ่มจะโสเฮานี่ล่ะแต่ว่าอยู่น้องเฮีย
แล้วก็เป็นคนยโสเลยพอ
บ่
ว่าก็มาโลด
พ่อใหญ่เพชรนี่บ่
งานคนยโส
เราคนจะโส
เดี๋ยวเราว่าน้ำกันนั่นละเราว่า
คนยโสบ้าน
แสดงว่าเราสิรถเห็นอายุสัน
ไปคุมต่ออีก
ไปคุยเอา กลุ่มต่อวันนี้ว่าคนบ้านเดียวกัน
เอา
ไม่ยังไม่ยัง
ถ้าเขาไป
เอาคนนี้ก็เอา
ไป
แล้วลูกมันไปทางไหน
ตัวใดก็ลูกมันนั่นเด้อ
นั่นเอง
ไป
อีเฟิร์นอีเฟิร์นมึงจะหมายจังเนาะโอ้
ไปคุยน้ำเพิ่นไปออกไปทางใดบ่
ไป
เอา
สิทางเก่าเหรอวะ
ไปต่อเพิ่นไหม
อยากได้ อยากได้ก็หน่อยบอกแม่งมาเอาสิ
เอ็มมาออกความมันหาว่าบ่ว่าแข็งแรงไงวะ
โอ้ยซืน อ่า
มาเอาอีกเด้
ว่าสิมาเอาอีกอยู่มันยังบ่มีผู้เลี้ยงผู้เลี้ยงก็อยากมาอยู่เดี๋ยวนี้
อุ่นเลย
ให้เฮ็ดของอีกก่อนของว่ามี
เอาไปไป
มาเอารถกันไป
ไป
เอาขึ้นรถไปเพิ่น
ไป
มีใบยังแน่
แล้วตรงนี้
เดี๋ยวนั่นครับไปหาไอ้
ไป
คนอ้วนนั่งงาน
เดี๋ยวมาน้ำอีกแค่ละค่ะเอื้อยมัน
ไม่ยากดอก
เพราะมันมีของ
หาค่ารถต่างหากไม่ได้ออกไม่ได้คิ้วไม่ได้ออก
ตรงนี้
ออกสามคิ้วส่งไป
ไปก็รถจุ่มก็ร้อย
บ้านน้องแหน
ร้อยกว่าโล
ร้อยก็โลกับพันกว่าบาทนี่ละ
จังสิแพง
ใช่ เออเอาจังซี่ไป มันมีใบนี่
โอ้พวกหัวเอฟโอ้ถ้าหัวเอฟสิแพงจังหน่อย
ตัวนี้75,000ตัวนั้น69,000 ก็ทุกตัวเลยเอาไป
พ่อ โอ้คนต่อ75,000แต่พวกทองน้ำลาวเป็นหาที่ทุกที่แม่เดี๋ยวสิมาเอาเดี๋ยวได้ค่ะ
โอ้ยสิ
มันบ่มีหู
โอ้มีเราบ่มักหัวเขาลง
นี่ล่ะเขาว่าขาดเขาเราอยู่ได้แต่มันง่วงเลย
ครับเขา
ขาดเขาเราอยู่ด้วย
เออมันไม่มีเขามันก็อยู่ได้เนาะ
เอออีกแล้ว
อาลุงไปที่หาอบจุ่ม ยโส ไม่ต้องถามอีกจ้ะเอาแล้วเอาจ้ะ
อะไรก่อน
ไปที่หา
ฮะ
โอ้ย
ถ้าพ่อทองพ่อเยเพชรว่าสิให้ฟรีหันค่าเลี้ยง
แม่ลูกบ่
จ้ะ จับฉลากแล้วบ่นี่ให้ยัง
เบอร์ยังง่วง ยังค่ะจับซุกหนาจ้ะ
ทุกหนาโอ้พอดีเลยรุ่น
วัวมีเบอร์บ่เบอร์ยัง
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
55บ่
55ไปเบิ่งไม้รถ
เบอร์หาหาบ่
หาที่หาล่ะ
มาเบิ่ง50เดือน55
ที่บ้านหยังเนาะค่ะ
บ้านน้องเรือ
น้องเรือ
น้องเรือ
อำเภอกุดชุม สิมาเอาอีกอยู่ไปเฮ็ดของก่อน
ตำบล
ตำบลกุดชุ่มอำเภอกุดชุ่ม จังหวัดยโสธร
75,000บ่
จ้ะ จะกินรถไหนก็อีกเอา
วัวแม่ลูกลูกตัวแม่ด้วยเนาะ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวเมีย
เพิ่นว่าท้อง3 เดือนกว่า
แม่ท้อง รับประกัน
เมียกับลูกนาย
แม่น ขึ้นสิ
ไปส่งรถ
ว่าอาหารนี่นะมันแข็ง
ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพด มันแข็ง
75,000ค่ารถเป็นไรไหนแม่
ข้าวโพดจ้ะ
เวลาว่าอะไรเนี่ย
ไปกลุ่มนั้นมั้ง
ค่ะคนก็ได้
เป็นเองหรอก
ว่าคนจะเอาหลายในราคารถ
กิโลละ13 บาทบ่
แม่นค่ะ
กิโล13 บาท
ไล่มือ
บ่อันนี้ดอกเหลือก็ไปตั้งเอาบ่ยากดอก
เอาบ่ยากดอก
1,000 กว่าบาทนี่
แม่สิจ่ายค่างัวอยู่นี่เลยบ่ค่ะ
จ่ายเลยเนาะเพราะว่าเอางัวไปได้จังได
กันเอางัวเมียพร้อมกับใจ
ค่ะเมื่อเดี๋ยวนี้ล่ะนี่เขากำลังขึ้น
ไอ้น้ำคนกันนี่เหรอเนี่ย
น้ำก่อนกันไปนี่ละ
เออเออจ้ะนะ
กลับไปอยู่ฝุ่นกระจายแต่ค่ารถน้ำเขา
กระจายกระจาย เออ
โอนเด้
ใช่ค่ะ ธนาคารกสิกรค่ะ
เอามีเส้นหนึ่งกัน
ใจว่าเสียวสาม ว่าเสียวงัวทองเบอร์
เอาพวดอีกสองถุง
น้ำ
ได้นี่เอาเองเอาเสียง่ายอีก
18 วันทองไปก่อน ท้อง8 เดือน
ลง YouTube
กัดเบิ้งน้ำพอใหญ่บุญชู
6โมงแรง คนโทรมาจาก 6โมงแรงไปหา2
เบอร์
ทุ่ม16คน
อืม
เบอร์ 18ตัวเดียวนี่
อัน เบอร์ 18กับ19ที่มักตอนนี้นะเพราะว่า18มันเดือนหน้ามันออกลูกเนาะแม่สาวตัว 19นั้นหาย
จ้า ค่ะ มัน มือวันศุกร์คนมาเบิงเบอร์18นี่3คนบ่มีแมวจักคน แต่พอลง YouTube แล้วปุ๊บ16คน
เอาเห็นยังมักจังว่าเขียนเบอร์ไว้
โทรมา
เห็นแล้วก็เขียนเบอร์ไว้นี่เขียนไว้นี่แต่ว่าโทรมาถามเพิ่นว่าแล้วว่ายังอยู่แล้วว่าโทรมาช่วงเช้าอะนะ
ค่ะ หมายเลข 5 5 7 1 5
กะทิก่อนเนาะ ดีบ่ หมายเลข
นะครับ
โทรศัพท์โอ้ยหมายเลขบัญชี
113
113
109
109
8746
8746 75,000
ตัวแม่ลูกตัวเมียแม่ท้องรับประกันท้อง มึงเบิกค่าน้ำมัน เบิกค่าน้ำมันอันโอนมา76,000ก็ได้
76,000
ค่ะ
76,000
ค่ารถออกไปพันหนึ่งนะ
โอเค
ลูกตัวเมียแม่ท้องรับประกันท้อง
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
ท้อง ประกัน
นับดีๆก่อนมันสิไปเป็นแสนเดี๋ยวปานพมีเงิน
ขา
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
ได้เลยเมียมีหอดในบัญชีหอดเป็นแสนของผมกดขึ้นมาละ52สตางค์พะนะว่า
ใครอยู่หา12 ตัง
ไอ้ตอนมาขึ้นมามึงสิเบิ่งหยังหนักหนามีซ้ำนี่คือว่า
มือทำเนี่ยพอโอนเขาเนี่ย
เพชรน้ำหนึ่งขันทองคำ
ตายได้แล้วมีอยู่ 80 บาทนึงอ่ะ
บ้านน้องเรือ แม่นค่ะ
เรือ อุทุม
ไปละเด้อเช็คมันเด้อ
จ้า
ค่าน้ำมันไปละ1,000
บ้านหนองเรือ หนองเรือ ตำบล
ท้องรับประกันท้องพร้อมรับประกันตำหนิภายนอก ขาถกถอน3 วันขาถกถอนนี่บ่เกิน3 มื้อก็สิเห็นคันแม่นมันเป็นนะคะแต่เฮาก็รับประกันให้ภายใน7 มื้อเด้อมีหยังก็โทรมา
ค่ะ โอ
บัดที่นี่ใบนี้นะคะเฮาสิจับฉลากวันศุกร์หน้าวันที่3เดือน6นะคะถ้าเกิดว่าจับฉลากถึกใบสีส้มถึกหมายเลขตามใบนี้6ใบนะคะหนูแถมให้3ใบเนาะ
ค่ะ
แถมให้4ใบ
ค่ะ
ก็ถ้าถึกมา1ใบเท่ากับวัว1ตัวในราคาไม่เกิน20,000 บาทงัวแม่สาวหน่อยค่ะ
ค่ะ ได้
ก็คือลูกค้าคันถือปุ๊บมารับงัว1โตวในราคา20,000 บาทแต่จ้างค่ารถเอง
โอเค
จ้า
จะได้มาเอานั่นล่ะเบิ่งแล้ว
ขอบคุณค่ะขอให้อัน
เช็คเช็คมันเด้อเช็คมันเด้อ
จ้าขอให้มันนั่นได้เป็นลูกตัวแม่เด้อ
จ้า
อ่า
เอ้พ่อ เงินเขาว่า76,000 76,000
อืม
เช็คก่อน
อืม
ไปใหญ่ใหญ่ที่ต้องห่วงว่าใหญ่
คนหัวรับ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 ครับเอาง่วงมาขึ้นง่วงปัญหา
ได้แต่ได้
นี่ปัญหาอยู่ตรงนี้
ค่ะค่ะ
เช็คแล้วก็เพิ่นกำลังเช็คอยู่
เบิ่งไว้ได้เถิงกับเบิ่งอันพอยีบุญตู้มาไทย
อืม
ไล่เบิ่งไล่เบิ่ง
กดติดตามเพจกันได้นะคะลังเทือพอเพจเพิ่นก็ไล่เพจเองว่ามาใหม่เพิ่นก็สิไล่ให้ไม่ให้ก่อนที่จะลง
จ้า
YouTube สินะคะคันงัวเฮาหลายเฮาก็สิไล่ก่อน
แม่โอเคลูกทั้งสองตัว
มาลูกมามาขับมาพูดมาแล้วมาเร็ว
ค่อย ค่อยค่อย ค่อยค่อย ค่อยแข็งค่อยไปไป ไปไป
นี่แหละ
เอาของขอ
เดี๋ยวพวกขออย่างเงี้ยมันมาหมองไม่มัน
เออบอกมันเนี่ย
ตื่นอยู่
บอกมันเนี่ย พี่อย่าทางพี่เด้อทำนี้ห่างสิ
ครับครับ
เออบอกมันเนี่ย
ที่ไม่ยาไหม
พี่ไม่มียาพร้อมไปไปไปกินนี่ละ
เอา เนี่ยตั้งน้ำได้กับกูไม่สวนมันหิวน้ำมันเดือด
โอ้กินไงได้ปะ
ไก่ ไก่ ข่อยว่ามาอีกคู่นึงยายแล้วว่ามันหมองใส่แล้วว่าข่อยจะได้ตัวหาตัวเบอร์50
แม่ลูก
กินน้ำก่อนเลยลูกกินน้ำก่อนมากินน้ำก่อน
เขามันบ่ถืออันนี้
กินน้ำก่อนเลย
มันต่ำ
นะ
กินน้ำมาก่อนจะกินหยาละกินน้ำมาก่อน
กินน้ำ
ยังสิกินหยาเพิ่น
เบิ้ง
หิว
มึงบ่หิวสิน้ำมาแต่เที่ยงน่ะ
เอาว่างหั่น
บ้านหิวนะบ้านหิวดอกคือข้าหิวหยาอยู่เดี๋ยว
ยังจะกินหยาอยู่ผูกไว้เราบ่ต้องผูกสั่นดอก
กำลังหิวหยาอยู่
แสดงว่าตัวนี้ต่ำเนาะ
เออ ตัวนี้ต่ำ
เขามันบ่นั่นบ่ฮะ
ว่ามันสูงเด้
เขามันก็ใหญ่
เออ
บ่
อัน
อืม
นี่แม่จะเป่าอันปล่อยเปียกมันเด้อ ครับให้มันนั่น
ให้มันขุ่นก่อนเนาะ
แม่น ปล่อยในขวากเลยครับว่าแต่อย่าปล่อยอันเปียกออกจากเข้ามันเด้อ
ไปนอกกอกกับบ่ปล่อย
ครับมันนั่น ให้มันคุณจักมือสองมือก่อนสามจักสามมือก่อน
ให้มันขุ่น เพราะว่าอัน หญ้าก็มีปลูกไว้อยู่แล้ว <laughs> ตื่นไก่บ่ลูก ตื่นไก่บ่
ตื่นไกลแล้วหนูอยู่หั่น
มีหนู
มีหนูอยู่ในหมูหนูอยู่ในบ่อ จริงมันจะของหัวอะไรอยู่นี่ใหญ่บ่มีแห่งขายเบิด เขาบอกเอาหนูมาเลี้ยงมา
ให้เพิ่นเอาน้ำหอมมาใส่หัวให้มันนั่น
เออเฮ็ดไว้นั่นล่ะ
ให้เพิ่นมาใส่ให้
เพิ่นอย่าดูอยู่น้ำเพิ่น
เออ
เอาความพูดให้เพิ่นเด้อออกแม่แปรพันธุ์ให้เพิ่น
มาขับมาพูดเด้อหลายเด้อมาทางมานี่
เดี๋ยวสื่อจะมึนอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นเอามาเลี้ยงมาเกีย
มาเป็นแม่พันธุ์
อยากได้ลูกหลายๆ
เอาน้ำหอมมาให้เพิ่น
เอาน้ำมาก็ได้ครับ อีแม่สิหดอีแม่มาหดเองก็ได้เดี๋ยวผมจะจับงัวให้ครับกันผมจับอยู่ให้อยู่เพิ่นบ่เป็นหยังดอก
อ่ะแม่จะไป
อืม
หดแต่ทางหลังนี่ก็ได้ครับเอาผมจับไปถา
แสดงว่าคู่เนี่ยอยู่น้ำเพิ่นโดนหน่อยแม่นบ่
เออ กำมีส่วนอยู่ดีมีแห้งเออมันอยู่น้ำใหญ่ ฮะ
คุณ
ไอ้กำนี่พูดนี่โหเด้อมันอยู่น้ำใหญ่ใหญ่อย่างดีคืออย่างเนี่ยตัวตะกี้มันจะของหัวไหนนะมัน ใหญ่ พอใหญ่ไปบ่ได้ใหญ่ก็ขายบ่ได้แต่ของหัวนี่อยู่นี่ตะกี้
แสดงว่าอีพอเป็นในห้อยเก่าเจ้าหัน อยู่น้ำเพิ่นเด้อลูก
เก่าเลยเป็นหัวเดียวกัน
อย่าถืออย่ามึนออกแม่พันธุ์ให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ คำคุณแม่มีอันแนวปิดบ่มึงดูมันสิออก คันลูกคัน
เอาไม้มาปิดไหม
เอามีไม้ปิดบ่แม่
อันนี้ มีนั่น
โอ้นี่ดี
โอ้
มีเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเบิดแล้ว
ที่บ่โดดดอกว่าทำนี่นะ
บ่น่ะมีสองอัน
บ่ครับบ่
ข้างบนเด้
อยู่นั่นตัวเทิงก็มี
แต่ว่าคันบ่ปิดคันลูกมันไปลูกมันออกไปแง้มสิหุ่น
เอ
แม่นบ่ไปไสหรอกครับว่าแต่แง้มอยู่นี่
เอาละว่าเอาเงินให้แล้วบ่
อย่างผ่านอีกทุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวแม่มาเอาของแจกของแถมให้ลงเบิดซะก่อน
เออย่างโอ้ยย่างบ่เดี๋ยว
ครับ
หัวอาหารลงให้
เสียกับบ้านเดียวให้อยู่
มา
เด็ก
ได้ตะเมาแล้วลืมบ่เมาน้ำเพิ่นมา
แถวนี้มันก็มีขายอยู่แม่นบ่
ใส่เมานั่นวะมันจะงามเนาะ
เออก็จังว่านะ
อืม มันผสมเราวะ
เมาก็ดีเลยแพงๆตัวพันกว่าบาทนี่นะ
ใส่ข้อมันก็บ่งาม
แต่เราว่าบ่สมราคางัวเลย
เอาไปใส่ ดูสิ
ลูกสองข้าเท่าของมัน
จ้า
เออลูกที่สองค่าท้อง
เอาบ่ให้กินหยาเฮ็ดนี่เขาเจ้ามันสิกิน
มันบ่มีนะมันบ่มีหมองเลี้ยงเพราะว่าเขาเอาเขามาก็ให้กิน
เที่ยงก็ เที่ยงก็หัวอาหารกัน
เขาขอโทษบดนี่
เที่ยงกัน โอ้ยกินดีมันดีมันหลายหลายโอ้ยงัวหลายกระดอกกระเดียนเนาะ
ก็ให้ไม่ได้หัวหาให้ใส่ห้างเลย
ว่าสิเบิดมื้อละ
แต่สีอิ่มก็มันจังอ้วน
เช้า30มันเป็นผู้นี้ผู้นี้บ่เอา 30
บาง ตัวมาจอยๆนั่นไม่ยืมเหล้า อ้วนถึงข้าวเดียวได้แต่ว่าเราสิอิ่มสิจะเอา
รอเสียงมีแค่ทาง
ใช่ตัวใด
เสียงมันนอน ก็บ่แม่นแบบงามดอกมันหันจังซี่ล่ะมันบ่จักความตัวสิซื้อเนาะบ่จักว่าเอาจังใดจะไปเอา
มันหลายโพด
มันหลายหลายบ่จักความสิเลือก
จะสิเรียกตัวใด
เฮ็ดขึ้นเฮียขึ้นเจ้าของเอามาเป็น
มันบ่ได้เลาะหลายเลาะหลายก็หลายตัวนะ
มันหันนั่นคือเอามันถูก มันหลายหลายมันบ่จักความสิเรียก มันย่านนั่นผู้ถือกล้อง
แล้วว่า
เลือกหลายก็แนวตีหลาย
แล้วว่ามันมีแต่แขวเทิงน่ะแล้ว
มันหลาย
แม่นนี่เนาะงัวมีแขวเทิงนี่เนาะ
ว่ากล้วยบ่ว่าจะงอกล้วยบ่มี
บ่มี
มองตีมองเดียวแหละแล้วบ่เห็นว่าตัวมันมีแต่แขวเทิงแล้ว
คือหมาให้หมานี่บ่
ลุงมันเก็บกินอยู่ดอกหยามตกลงเก็บ
แล้วว่ากินดีอยู่ขึ้นเหมือนกัน
เอ้ยมือดอกหญ้าคันสิกิน
แต่ว่าหูมันแดงหน่อยนึงโอ้ยมันบ่แม่นตีเด้อแวกเลยแล้วว่าซ้ำมันนึงซื่อๆแล้วว่ามันสิน้ำมันจักเลย
โอ้ยเป็นหญ้ากินเลยเนี่ย
มาคำมาคุณเด้ออีหล่าเด้อ มาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์
มือละรอตัวตัวนี่กินกันได้
ข้าวโพดมันก็ค่อยตักให้มันกินไปแล้ว
เดี๋ยวเอาให้มัน
ใส่อยู่บ่ทำ แต่กินดอกหญ้ามีหลายปาน
ใส่เลย มือที่ไหนมือละเทื่อตัวละเทื่อ
นี่จะแซ่บตัว
แต่หญ้าก็บ่แห้งแล้ว มันจังดีเลย ซ้ำนี่ก็ว่ามันอ้วน หัวบ่จอยเลย
ธรรมดา
ใส่มือละเทื่อค่อยออกกัน
ต้องมันมา
อ๋อนี่ถ้ามีหัวอาหารขอโพดอยู่กับกินมันขึ้นมันเบิดก่อน ให้ขึ้นมันเบิดก่อนเอาหั่นมา
เมื่อแล้ว
บ้ายังบ่ได้
เนี่ยเงินบ้านใดมาถึงเนี่ยเงินค่ารถนี่
กับเสือกเสือกก็มาให้เสือก
เงินค่างวดยังให้เนี่ย
ได้ละเสือกเด้อมาสองคน
บ่มาเอามัน
หัวตัวนั้นบ่
เออ
พ่อเสือ
ฮะ
เขาผูกแล้วเนาะนั่นพวกเสาเนี่ย
พวกเสา เพื่อเอาหยาหยามันกิน
เอาเรื่องยามบ่อึดตรงยานั่น
เบิ่งไว้อยู่บ่ล่ะพ่อใหญ่เบิ่ง
ห่วยฉันเป็นใหญ่ว่าเอาอีกคนเอามาอีกคนนึงเหรอเด้
เบิ่งไว้อยู่บ่ซั่นล่ะ
นั่งเบิ่งซื่อๆ
เบิ่งสภาพผู้เลี้ยงงัว
เอาก็ยังว่าแล้ว
คืออยู่บ่เนาะ
เด้ผู้เลี้ยงงัว
ว่า คืออยากได้แท้ซั่นดอก
ตามันอยู่ก็ให้มันตัดให้อ่ะมันอยู่ตรงหน้าน่ะตัดแล้วจะเอาเขามา แต่ว่าคันมันให้มันขุ่นออกคอเลยจะไปขุ่นไปทางนั้น
ออกไปล่ามหน้ามันก็บ่ได้ตัดหยังอย่างไรก็
เต็มไม่ยังแต่ว่าให้มันขุ่นก็
มันลึกแล้วก็
สภาพผู้เลี้ยงงัวก็ได้
คำคุณได้หลายเด้อคำคุณเอามาเลี้ยงมาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์
ใบหน่อยๆมันอยู่นอกหน้า กำลังอ่อนๆอยู่
มันใหญ่มันตื่นกล่องเลยเด้อ พอไงมันสู้จะท้ายมันตื่นกล่องกินดีปานนี้ก็โดนดอกพี่
มันบ่มันหิวหยาดูหุ่นน่ะกลุ่มใจเออ
ยังว่างัวพอไงเพชรบ่ได้กินหญ้ากันยังว่า กินแต่เฟื่องกับข้าวโพดบดกันยังว่า
มันกลุ่มให้เรื่องลูกเรื่องแม่ตัวนั้นมันบ่หนังบ่หนาปานนี้
ตัวนั้น
ก็บ่หนา
ตัวนั้นต่อได้ก็สิได้บ้าง72,000 73,000นะตัวนั้นเนาะ
หนังมันบ่หนาคือจุ่มนี่กูเบิ่งแล้วกูบ่มัก
อีเปิ้นมักตัวนั้น
อีเปิ้นน่ะมัก
เปิ้นมักงัวน้อย
อีมักอีเปิ้นมักหูมัน
แต่ว่าอันหูตัวนี้มันสั่นกว่าตัวนี้
เออ
ตัวนั้นอย่างยาว
หูนั่นหูยาวโพด
ถ่ายรูปก็ให้เอื้อเดี๋ยว ถ่ายรูปไว้นำ
อันนี้มันหนังหนาทั้งแม่ทั้งลูกมันนี่
กล้องสามารถจะ
เบิ่งหนังมัน เบิ่งหนังมันหนาบ่บ่หนา มันเป็นหัวหนังบางมันบ่เป็น